ด้วยนะคะวันนี้เราอยู่กับในรายการ Gamer คุงทีวีนะครับอ่าวันนี้เราจะมาสอนปั้มของกันนั่นเองนะครับ มาได้เตรียมของมาเมื่อกี้นี้อ่า
อีกคนนึงครับที่เป็นหวัด
อ่า เราสอนปั้มของดูนะครับ อ่า ก่อนที่ต้องต้องใช้ของที่จะปั๊มต้องใช้ประมาณสองอันขึ้นไปนะครับ อ่า
เพื่อนๆ
เดี๋ยวเราจะลองมาปั๊มสติ๊กกันนะ
ออกรีบไปหาคำตอบกันเลยนะ
ต้องกดแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วก็กดมาที่ช่องสอง แล้วก็จะออกมาอ่าแต่มันหายไปไหนเนี่ยลองดูใหม่สิ ดูสิ เดี๋ยวครับผมลองทำใหม่แป๊บนึง
อยากเข้ามาในบ้านไหม
มันจะออกมาเรื่อยๆนะครับนี่ สามแล้ว มันจะออกมาเรื่อยๆนะครับ
เกือบลืมไปสนิทเลยถ้าอยากให้บ้านปรากฏเราจะต้องเอ่ยคาถา
นี่ครับมันจะต้องกดไปเรื่อยๆอ่ะ และมันก็จะออกมากันเรื่อยๆ มันจะออกมาเรื่อยๆนะครับ อ่ะ มันจะออกมากันเรื่อยๆ อ่ะ นี่แหละครับวิธีปั้มของ อ่ะเดี๋ยวจะมาลองปั๊มไม้กัน นี่ไง ต้องเก็บก่อน น่ะ เราต้อง กดเราต้องนี่ไปเรื่อยๆนะครับ อ่า สอนนี่ ปั๊มไปเรื่อยๆแล้วได้มาเยอะแล้ว ปั๊มได้ทุกอย่างเลยครับ
ให้ถ่ายหนังสือ
แต่ต้องสองอันขึ้นไปนะครับ
ไหนกันวะ ไปได้บ้างเหรอ
แต่ว่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ว่ามันปั๊ม
รู้จักว่าใครอะครับ
เดี๋ยวลองทำดูสิ ปั๊ม ปั๊มพวก อาวุธดาบขวานอะไรพวกนี้ได้ไหม เราจะมาทดลองกัน
โอ้น่าสงสาร
เนี่ย
ไหนดูสิลองหนึ่งอัน
สงสัยคงต้องได้
ดีเลยเดี๋ยวบอก
เนี่ย
โอเคตัวหนึ่ง สองสาม
มาทำนี่ไงแต่ถ้าได้คน
หนึ่งสอง โอเค ลองดูสิ
ประจำตัวเอาไปให้กูฟี่เลยครับ
อะไรเนี่ยทำจะต่ออะไร ไม่ได้นะครับอ่ะ
ไม่ใช่งานเล็ก
เดี๋ยวเราจะลองทำใหม่ดูสิ หนึ่งอัน
ๆเมาส์กันด้วย
ไม่ได้ครับ
มาแล้ววะ เตรียมให้พร้อมเตรียมให้พร้อม
ลองดูอีกที
มาเลยมาเธอกับฉันมาสนุก
อ่าสรุปแล้ว
มาเธอกับฉันมาสนุกกัน
สรุปแล้วยังไม่ยังไม่รู้ครับลองลองดูอีกทีสิ ไม่ได้ครับ นะครับพวกอาวุธจะปรับไม่ได้ครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ